เอทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะป้าโอ๊ตตื่นสายเพราะว่าป้าโอ๊ตไม่สอนภาษาอังกฤษตอนเช้านะคะ แล้วป้าโอ๊ตก็มีความอยากจะกินอาหารไทย อยากจะกินส้มตำรสแซ่บๆ ซึ่งผมไม่มีความสามารถที่จะทำได้เองนะคะ ก็ใช้บริการ Grubhub นะคะ จะพาดูว่า Grubhub เนี่ย หน้าตาเป็นอะไรยังไงสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะโบ๊ทสั่งออนไลน์ของประเทศอเมริกานะคะ ที่บ้านเราก็จะมี Grab บริการแล้วก็อื่นๆใช่ไหม ที่นี่ที่โบ๊ทได้ยินเนี่ยก็จะมี Uber Eats ด้วย แต่โบ๊ทไม่เคยใช้นะ Grubhub เนี่ยโบ๊ทรู้จักพอมิเตอร์เนี่ยเขาสั่งแฮมเบอร์เกอร์สั่งไก่ส่งกลางคืนบ่อยนะคะ เมื่อก่อนนี้เวลามิสเตอร์อยากกินอาหารกลางคืนกลางค่ำเนี่ยโบ๊ทต้องเป็นคนขับรถพาเขาไปแล้วก็สั่ง เพราะว่ามิสเตอร์จะดื่มตอนเย็นๆค่ำๆเขาก็จะไม่ขับรถนะคะ ซึ่งโบ๊ทเนี่ยไม่ชอบเลยที่จะต้องออกไปข้างนอก พอมีบริการอย่างนี้ก็สะดวกมากขึ้นนะ แล้ววันนี้โบ๊ทใช้บริการร้านบุรีรัมย์นะคะ ข้างๆบ้านนี่เอง จริงๆแล้วเนี่ยโบ๊ทก็อยากจะลองร้านอื่น แต่ว่าระยะเวลาในการส่งอ่ะ ก็จะนานหน่อยเพราะร้านจะไกลนะคะ เอามาให้ดูตอนนี้เล็กน้อยก่อนว่า อยากกินส้มตำนี่ไงได้ส้มตำมาวันนี้สั่งเผ็ดกลางนะคะ เพราะว่าจำได้ตอนที่สั่งข้าวซอยแล้วเผ็ดมากกินไม่ได้เลยนี่เผ็ดกลางพอทนไหวนะคะ กลิ่นมะนาวเปรี้ยวออกมาเลยอ่ะ สรุปคือรสชาติถูกปากป้าโอนะคะ อาหารที่สั่งวันนี้มีปลาราดพริกนะคะ หน้าตาดูดี ไม่เหมือนในเว็บ เพราะในเว็บจะมาเป็นตัว แต่ว่าที่เขาส่งมาเนี่ย มันก็เป็นชิ้นทอด แล้วเขาก็แยกน้ำราดมานะคะเพราะว่าชิมน้ำราดแล้วอร่อย แล้วก็มีผัดไทย ผัดไทยชิมเส้นก๋วยเตี๋ยวไว้หน่อยนึงก็อร่อย แต่ยังไม่ได้กินทั้งหมดว่า ก็คิดว่าน่าจะอร่อยแหละ เพราะว่าอาหารร้านนี้ก็รสชาติได้อยู่นะคะ มีข้าวซอยอ่ะที่กินแล้วโบทไม่ค่อยชอบไอ้น้ำซอสมัน แต่ว่าโบทยังไม่ได้ไม่ได้สั่งไอ้ตรงเผ็ดกลาง สั่งเผ็ดน้อยไปกับเผ็ดมากไปนะ แต่น้ำซอสอ่ะจะอร่อยสู้กับร้านมาเลเซียไม่ได้เพราะเคยกินที่ร้านนั้น อันนั้นเหมือนเลยนะคะ แล้วก็มีฉู่ฉี่เป็ดเขาก็แยกมาแยกเป็ดแยกผักแยกน้ำมาให้นะคะ อันนี้สั่งมาเผื่อมิสเตอร์ชิมแล้วก็ไม่เผ็ดมาก ก็น่าจะอร่อยอยู่ มิสเตอร์เขาน่าจะชอบแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามอย่างไหม มีอะไรมั่งก็จำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรมั่งๆอ๋อมีผัดไทยอ่ะถูกครบแล้วผัดไทย มีปลาราดพริก มีส้มตำมีฉู่ฉี่เป็ดเออสั่งมาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า Grubhub ที่เราสั่งเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้างสำหรับใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์เผื่อคุณจะลองบ้างอะนะ คือสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่โบจะมาใช้บริการ Grubhub เนี่ยโบก็จะสั่งตรงจากร้านเขาเลยอะแหละ แต่เดี๋ยวนี้ที่ร้านเนี่ยบางวันโดยเฉพาะวันหยุดอะเขาไม่มีส่งไอ้ร้านที่จะกินเนี่ยโบก็เลยมาดูว่าเออมันมีตัวเลือกไหนก็มีเยอะแยะเลย แล้วมิสเตอร์เขาใช้ Grubhub ก็เลยใช้กับเขา เพราะว่าใช้บัญชีเขาจ่ายตังค์นั่นเองนะคะ เข้ามาในเว็บ grubhub dot com นะคะ grubhub dot com สะกดด้วย G R U B H U B dot com นะคะ ในการใช้บริการเนี่ยนะ ต้องลงทะเบียนใช้เว็บกับเขาก่อนนะคะ ของอ้วนไม่ได้ลงไว้ มิเตอร์เขาลงไว้แล้วนะคะก็ใช้ของมิเตอร์เขานะคะ แล้วมาดูกันว่าเขามีส่งอะไรอยู่ใกล้ๆบ้านเราไหม เราก็ใส่รหัสไปรษณีย์ใส่ที่อยู่นะคะ ตอนแรกว่าก็ใส่แค่รหัสไปรษณีย์ก็ได้ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกตามข้อมูลที่เขามีของเขาอยู่แล้วนะ หรือไม่เลือกก็ใส่คลิกที่ Find Food ก็จะมีร้านเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ส่วนตัวที่อยู่ซ้ายมืออันเนี้ยโป๊ไม่รู้หรอกคืออะไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูรายละเอียดโป๊ก็ใช้ตามที่ของมิเตอร์เขามีอยู่ในข้อมูลเขาแหละ ก็จะมีให้เลือกว่า deliverer หรือ pick up นะคะ เราต้องการใช้ deliverer คือ delivery ไม่ใช่ deliverer delivery คือให้มาส่งนะคะ คนที่มาส่งเนี่ยก็ไม่ใช่พนักงานของร้านอาหารหรอก ก็จะเป็นคนที่เขาทำเป็นพาร์ทไทม์โป๊ตเคยลงทะเบียนการรับส่งอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ว่าโป๊ตเปลี่ยนใจไม่ไปทำงานไง คือเขาจะมีระบบในโทรศัพท์มือถือแหละ แล้วเขาก็จะมีให้เราใส่ข้อมูลในเว็บในแอปเขาอีกทีหนึ่งเนี่ย แล้วเวลามีออเดอร์มาหรือมีใครที่เขาสั่ง เขาก็จะเด้งมาที่เรา แล้วเราก็กดตอบรับ แล้วเราก็ไปรับตามนั้นนะคะ อันนี้คือคร่าวๆ คนที่มาส่งก็คือคนทั่วไปนะคะ แล้วเงินรับจ่ายเนี่ยก็จะผ่านระบบออนไลน์หมดเลยนะ ซึ่งโบไม่ได้ทำตรงนั้น เพราะว่าที่เปลี่ยนใจไม่ทำ เพราะไม่ไม่อยากจะใส่บัญชีเข้าไปไง ก็ตามนี้ เราก็เลือกเอาว่าเราอยากจะได้อะไรนะคะ มันไม่มีในนี้ ก็ใส่ที่เราต้องการจะกิน อย่างของโอเนี่ยโบก็ใส่เป็นอาหารไทยโบใส่แบบพาพายาสลัด พอใส่พาพายาสลัดไปปุ๊บ ก็จะมีร้านอาหารที่เขาขายขึ้นมาให้เราเยอะแยะเลยอย่างนี้นะคะ เราก็เลือกเอาเยอะเลยนะคะ ก็เลือกดูที่เขามีใกล้ๆเราแล้วเขาก็ส่งอยู่นะคะ แล้วก็จะมีระยะเวลาในการส่งบอกเรานะคะผมก็รู้แหละว่าทำไมร้านนี้ส่งเป็นชั่วโมงเพราะเขาอยู่ไกลกว่าอย่างนี้ ร้านที่โบสั่งวันนี้คือร้านบุรีรัมย์นะ เขาคงปิดไปแล้วมั้งมันเลยไม่มีไง ถ้าเกิดว่าเราจะ search ตามชื่อร้านอ่ะลองดูนะคะ ร้านที่โบสั่งบุรีรัมย์นี่ไง เขาปิดไปแล้วไง เขาเขาปิดไปตั้งแต่สี่โมงครึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันไม่ทันแล้วไง อ่ะสมมุติว่าโพสเลือกวันที่สิบ delivery สมมุติสมมุติ ก็จะมีเมนูให้เราเข้ามาเห็นนี่นี่คือเมนูนะคะ เราก็คลิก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  ใส่ตะกร้าเรานั่นเองนะคะ แล้วเขาก็จะได้รับออเดอร์เรา แล้วเราก็ทำการจ่ายในข้อมูลที่เราใส่เอาไว้ตัดบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณจะไม่ได้เห็นเพราะว่าโบ๊ทไม่ได้เป็นสมาชิกเป็นสมาชิกของมิเตอร์เขา พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมีหน้าที่บอกให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังทำอะไรกำลังทำอาหารอยู่ คนมารับแล้วใช้เวลาเดินทางมากี่นาทีจะถึงอย่างนี้นะคะ เรียบร้อย แล้ว รอนะคะ รอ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  ปกติแล้วเนี่ยโบ๊ทก็ไม่มาเฝ้าหน้าหน้าต่างหน้าประตูหรอก แต่วันนี้เนี่ยโบ๊ทอยากบันทึกเหตุการณ์ให้ดูไงโบ๊ทก็เลยมาดูที่ตรงหน้าต่างกะระยะเวลาแล้วเออเขาก็มานะคะ พอเขามาถึงแล้วเนี่ย เราระบุเอาไว้ว่าให้เขาอะวาง ถุงเอาไว้หน้าบ้านเลย บางคนมาเขาก็กด กริ่งกดกริ่งนะ กดออดอะอย่างคนนี้มาเขาก็กดออด แต่บางคนเขาก็ไม่กดอย่างตอนกลางคืนมาอย่างเงี้ยหลายๆครั้งโอ๊ตเห็นมิเตอร์อะเขาต้องกะเวลาไปเปิดประตูแล้วของก็วางอยู่หน้าบ้านเลยนะเขาก็ไม่กดออดก็มีนะ แล้วมิเตอร์เคยจะเตรียมทิปเอาไว้ให้ ปรากฏว่าไม่เจอคนไงเขาวางถุงไว้เราก็ต้องให้ทิปอีก ก็จะจ่ายทิปให้ในเว็บเลยนะคะมิเตอร์เป็นคนจ่ายไม่รู้ส่วนใหญ่ก็จะให้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่เขาจะให้อะนะ นี่แหละ คือการใช้ Grubhub นะคะ ใครที่มีประสบการณ์แล้วคุณรู้มากกว่าอยู่แล้ว ใครที่ไม่มีประสบการณ์นะ ลองดูสะดวกดี สะดวก โบ๊ทก็ อาศัยอย่างนี้แหละ เพราะ บางทีโบ๊ทก็ขี้เกียจออกไปรับเองไง ให้เขามาส่งเลย จ่ายค่าส่งบางครั้ง บางครั้งมีค่าส่งด้วยไง เดี๋ยวให้ดู อย่างเงี้ย ก็จะมีค่าส่ง สามเก้าเก้า เจ็ดห้าศูนย์ อะไรอย่างงี้ไป เขาก็จะมีบอกค่าส่งอะนะ แต่อันนี้มันมีโปรโมชั่นอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ เสียค่าส่งนิดหน่อยไง ก็เหมือนกับค่าน้ำมันเราหรือเราต้องกว่าจะแต่งตัวกว่าจะขับรถออกไปอย่างเงี้ย เออ ค่าส่งเล็กน้อยนะคะ ก็ให้เขามาส่งเถอะ นะคะ เดี๋ยวเราก็ไป ดูหน้าตาอาหารกันละกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ
นี่ก็คือที่โอสั่งมานะคะ เขาก็ใส่กล่องมาแบบนี้เลยนะคะ จากร้านบุรีรัมย์ใกล้ๆบ้านโบนี่เองที่โบเคยไปสั่งอาหารมากินแล้วสองครั้งแต่ไปรับเองนะ ตอนนี้ใช้บริการส่งนะคะ มาเปิดดูกันดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็น อะไรเนี่ย หุยหอมอะ ไก่อะ ชูชีดักอ๋ออันนี้เขาน่าจะแยกมาหรือเปล่า อันนี้อันนี้คือ คือน้ำน้ำชูชีแยกมาอ๋อเขาแยกมาแล้วอันนี้ก็เป็นปลาราดพริกนะ ปลาราดพริก แล้วเขาก็แยกซอสมาให้อันนี้คือน้ำปลาราดพริกนะ แล้วก็มีส้มตำนี่นี่คือส้มตำ แล้วก็มีผัดไทยนี่ผัดไทย นะผัดไทยเดี๋ยวชิมก่อนเพราะชิมนิดนึงให้รู้รสแล้วกันจก อืมอร่อยดีอ่ะอืมวันนี้สั่งมาเป็นแบบเผ็ดกลางทั้งหมดนะเพราะคราวที่แล้วสั่งข้าวซอยนี่เผ็ดมากไม่ไหวโอ้ยนี่นี่ใช้ได้เลยแล้วก็จะราดตรงนี้ไปเลยนะคะ นี่ราดอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ราดมันจะมันจะนิ่ม แล้วก็ชูชีดักนี้ สั่งให้มิสเตอร์อืมอร่อยดีชิมนิดนิดนี่แหละ ข้าวไม่ได้สั่งนะแต่เขาจัดมาให้ ส่วนส้มตำเดี๋ยวชิมเพื่อรู้รสอืมอร่อยอร่อยโอเค ใช้ได้